ไปติดตามการประชุมร่วมระหว่างคณะรัฐมนตรีกับคสช.นัดแรกเพื่อติดตามการทำงานในรอบหนึ่งเดือนนะคะซึ่งนายกรัฐมนตรีก็เน้นย้ำการใช้อำนาจเพื่อให้เกิดความเรียบร้อยและความสมานฉันท์ในประเทศคุณปวีณาฟักทองรายงานสดมาจากสโมสรทหารบกค่ะเชิญค่ะคุณปวีณาคะ
ค่ะคุณกลองแก้วคุณจันทิมาคะหลังจากนายกรัฐมนตรีกำหนดให้มีการหารือระหว่างคณะรัฐมนตรีและคสช.เป็นประจำทุกเดือนเดือนละหนึ่งครั้งนะคะวันนี้ถือว่าเป็นวันแรกค่ะที่คณะรัฐมนตรีและคสช.มีการหารือร่วมกันเบื้องต้นเป็นการติดตามการทำงานหลังจากมีรัฐบาลมาหนึ่งเดือนแล้วขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันในที่ประชุมนะคะว่าจากนี้ไปจะเร่งเดินหน้าตามรถแมพเพื่อให้กระบวนการปฏิรูปสำเร็จได้ในที่สุดค่ะ การประชุมร่วมระหว่างคณะรัฐมนตรีและคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ครั้งแรกที่สโมสรทหารบกถนนวิภาวดีรังสิตมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เป็นประธานก่อนการประชุมนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าคสช.และครม.จะติดตามแผนงานที่กำหนดไว้ในทุกด้านเพราะถือเป็นตัวแทนในการวางรากฐานประเทศซึ่งจะต้องการใช้อำนาจให้เกิดความเรียบร้อยและความสมานฉันท์ในประเทศหากมีปัญหาติดขัดจะเร่งแก้ไขเพื่อให้ประเทศเดินหน้าปฏิรูปได้สำเร็จรวมถึงสร้างความสามัคคีปองดองให้คนในชาติโดยขณะนี้กระบวนการปฏิบัติได้เริ่มขึ้นแล้วนอกจากนี้ยังมีสภานิติบัญญัติแห่งชาติและสภาปฏิรูปแห่งชาติดำเนินการตามรถแมพที่วางไว้ ขณะที่การประชุมวันนี้ค่ะรัฐบาลจะสรุปผลการดำเนินงานในครบรอบหนึ่งเดือนให้คสช.รับทราบรวมถึงหารือการเชื่อมโยงการทำงานร่วมกันระหว่างห้ากลุ่มงานของคณะรัฐมนตรีและคสช.เพื่อให้เกิดความต่อเนื่องในการทำงาน จากนั้นจะเข้าสู่วาระการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะโดยพลอากาศเอกประจินจันตองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเสนอขอตรึงราคาค่าโดยสารรถไฟฟ้าใต้ดินหรือ เอ็ม อาร์ ที ที่จะเพิ่มราคาขึ้น หนึ่งถึงสอง บาทต่อสถานีหลังจากนั้นค่ะกระทรวงได้มีการเจรจากันแล้วนะคะกับบริษัทรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดเพื่อที่จะขยายเวลาออกไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้ค่ะ ขณะที่หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจจะเสนอมาตรการช่วยเหลือชาวนาทั้งระบบขณะที่พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนำเสนอข้อมูลการกำหนดพื้นที่ประสบภัยแล้งให้ที่ประชุมรับทราบเพื่อเป็นแนวทางในการให้ความช่วยเหลือ และก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะทางสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช.ร่วมกับศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติและภาควิชาเทคโนโลยีการบรรจุคณะอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นำถุงบรรจุภัณฑ์รักษาความสดของลำไยซึ่งผลิตจากฟิล์มนะคะที่มีคุณสมบัติพิเศษสามารถรักษาความสดของลำไยได้ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันที่อุณหภูมิ สอง องศาเซลเซียสหรือหากเก็บเอาไว้นะคะที่อุณหภูมิ สี่ถึงแปด องศาเซลเซียสจะสามารถเก็บลำไยเอาไว้ได้ถึง สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด วันค่ะ อีกหนึ่งประเด็นที่จะต้องจับตานะคะคือเรื่องของการพิจารณายกเลิกกฎอัยการศึกในบางพื้นที่ตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเสนอมาซึ่งเบื้องต้นนายกรัฐมนตรีระบุนะคะว่าอาจไม่จำเป็นต้องพิจารณายกเลิกส่วนในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีมีภารกิจกลับไปที่ทำเนียบรัฐบาลไปประชุมเรื่องของสารัฐะก่อนที่เดินทางไปเยือนเมียนมาในวันที่เก้าและสิบตุลาคมนี้ค่ะคุณกลองแก้วและคุณจันทิมาค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณปวีณาคะ